มาเรียนเข้ามาเด้อจ้าเด้อ
ขายอย่างเนาะ
ขายหัวใจจ้า
โอ้ย บริจาคหัวใจเรา
พ่อชิตาเมืองชุมแพ พ่ออมตะป๊าป๊า มามาทักมา
ซื้ออย่างก่อนอมตะเปลี่ยนซื้อไหมแต่
เอามาตาป๊าป๊า
อมตะปะปะ
ป๊าป๊าคิดถึงหนูไหมอ่ะ
เอาบอ
คิดถึงกันนะ ป๊าป๊าเหนื่อยไหมมาเดี๋ยวหนูนวดให้
เอ
นะ
อ พ่ออาทิตย์ถึงกลับไปไม่เป็น
สร้างอสิตะโอ้ยสร้างอสิตะพนะสร้างออดิโอ
ใช่
สร้างอสิตะล่าสุด
โอ้เปิดมาได้แล้ว
ได้อยู่
ใช่
อันเด็กเห็น นี่เดมาเตอร์อยู่นี่
เอาลำฟังดูลำฟังดู
นี่มีกลอนลำนะครับ
ลำใส่อันลำใส่ลำโพงไหม
ลำมาอย่าง
เอาลำเพลินดีเนี่ย
ลำมาได้ก่อนนี้เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน
เอา ก่อนกลางแหมก่อนกลางแหม
เอาก่อนศรีสะเกษก็ได้
ก่อนฮอดกลางอันนี้ซอยอย่างเดียว
พ่อ
เอาละล่ะพี่ลาลำเป็นลำหยัง
เอาลำซอยแหมที่ลำอยู่ในห้อง
น้ำซอย
ที่ลำอยู่ในห้องไอ้แม่ปีฟังกันแหมลำอะไร
ลำซอยลำเพิ่นแม่ลูก
นี่บ่
ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละแค่
อ่านั่นแหละ
อันนี้ล่ะจ้ะ
ลำเพลิน
พ่อโจ
เอาละทดลองครับ
พ่อใส่แล้ว
เอา
เอาไหม
พ่อใส่มาท่านล่ำอยู่
สีมือนี้เป็นมือสารวันดี
เอาใบสีมาตั้ง
ละมาบัดนี้ละหนูอิงมาแล้วแถวทางไกล ได้ยินบ่
เออ
และลูกสาวละอีพ่อ ยังคือทอดพี่น้องคือเขาว่าดังเดิม เรียนเพิ่มเติมมาแล้วลบไล่แม
ลบ ถ่ายลง TikTok
วเป็นเสือใหญ่ อันว่าความฝักไฟ มันบ่มีมือสิ้นขันสินนี่บ่เข้มแข็ง ลาเพชรบานแพงวงลาได้ยืนหยัดนำมา
ได้ได้ได้
เป็นของตอน ขันอ่อน เอว และเสือบ่ทิมไล่แถว ได้ลบมุมเข้าทำฝนแขวให้เราแหลม เอียงต่อ
เอาก่อนจะของที่ไปทำมือสิรู้จักว่าบัดนี้
จำได้แล้ว
อ่า
ลายางเลี้ยงขวาเลี้ยงซ้าย เดินทางพาพังพายขันกายเจ้าให้เอิญใส่
อ๋อคือล้ำมวนเนี่ย
นี่ละสิทำใหญ่ หูมาเลี้ยงคู่ข้าน้อย อุ้งอิงรอง ก่อนหมู่แฟนโอ้ยเด้ละน้อ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา
บาสให้เต็ม 10
สัวสัว
สวดสวดพี่น้องเดี๋ยวลูกสาวข่อยล่ำ
ให้เต็ม 10 เลยไม่หักไม่ผ่านเลยได้
ตาพันโด่งดิ
ได้ ฟังเป็นอยู่แต่ลำว่าเป็นแต่ว่าฟังเป็นอยู่
สุดยอดมากครับ
คอมเมนติเตอร์เลย
ผ่าน
คอมเมนเตอร์
ทำไมไม่ติดคอมเมนต์
ก็โอเคได้
ได้แต่ก็ได้หมดเลย
ได้อยู่
แต่ยังไม่ได้แม่นแม่นเนี่ยได้อยู่
โอเค
ผ่านเต็ม10
ล่ำดูๆก็ได้ล่ำดูๆก็สิเป๊ะ
เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย
ใช่ได้แล้ว
ใช้แล้วพอกันใช้ว่าสิให้ติบล่ะลงแล้วคือบ่ให้
ไม่คือในเต็ม10นี่คือไม่เพี้ยนคือได้ ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนเลย
ได้คือได้
แต่ว่าอีหลาสีบ่แม่นถ้าในแม่นซื้อถ้าในแบบมันใจเนื้อซื้อแต่ว่าได้แมน
ใช่แหละขอทิปครับ
เขาเอิ้นว่าหยังลำหยังเกาะ
ลำซอย
ลำซอยลำเพลิน
ล่ำซอยล่ำเพิ่นลูก
ใช่
แมน
ลำซอย
ได้อยู่
ก็ที่เราลำอยู่บนเวทีไงที่กรแม่ปีลำอะไรเงี้ย
เออได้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 
ถ้าเร็วกว่านี้เขาเรียกลำ
ได้
ลำซอนเ
ฟัก
อืม
ป็นกลอนกลางกลอนที่บอส
ฝากพ่อแม่ FC แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเสี่ยอาร์ม JO1
เนี่ย
Official ด้วยนะ
เออแสดงว่าติดตามจริงของครับของครับพี่มันอิงครับ สุดยอดครับผม
แม่ไม่